สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะของคืนนี้ค่ะ สำหรับดาวโจนส์นะคะ ล่าสุดที่แอดให้ไปนะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ เอ่อเข้าแค่ในตารางนะคะ ห้าสาม ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะคะ เข้าเด่นเก้าวิ่งรูดนะคะ ดาวโจนส์สตาร์นะคะ เข้าเด่นสองวิ่งรูดนะคะ ตาราง มาสามตัวนะคะ สี่ศูนย์สอง นะคะ แล้วก็เจ็ดสี่นะคะ มาบนมาล่างเลยนะคะ อ่า ใส่วิ่งใส่รูดได้กันไปสองรอบนะคะ ส่วน อ่า ตารางนะคะ มาสองดาวโจนส์เลยนะคะ เพื่อนจ๋า ดาวโจนส์สตาร์มาสามตัวเลยเนาะในตารางนะคะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางมีโชคมีลาภแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาตามกันต่อนะคะ สำหรับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ปกติแล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวเทียจับคู่ให้ลองพิจารณาในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตารางนี้ก็แตะบ่อยนะคะ หรือว่านำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้า เก้ากับหัวเป็นหกด้วยนะคะ เพื่อนจ๋า บางช่องเนาะถ้าให้เก้าศูนย์นะคะ มาหกศูนย์เขาก็คิดเขาก็ว่าอ่า อ่าเข้านะคะ แต่ว่าแอดก็ไม่ทำแบบนั้นนะคะ เพื่อนจ๋าเนาะ ก็ได้แค่เสียดายนะคะ เพื่อนจ๋า อ่าชอบก็ จดไว้แคปไว้นะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงปังๆนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาทางช่องลงให้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า